สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป.3 ทุกๆคนนะคะ ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในวิชาประวัติศาสตร์กับครูนิภาพรใจประทุมนะคะสำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของระบุพระนามและพระราชกรณียกิจโดยสังเขปของพระมหากษัตริย์ไทยที่เป็นผู้สถาปนาอาณาจักรไทยนั่นเองค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับพระราชประวัติของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นะคะ สมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ซึ่งในวันนี้เราก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ซึ่งเป็นผู้สถาปนาอาณาจักรไทยในกรุงรัตนโกสินทร์นั่นเองค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ ครูก็จะมีคลิปวิดีโอพระราชประวัติค่ะ มาให้นักเรียนได้ชมค่ะ
ช่องประวัติศาสตร์เพื่อคนรักประวัติศาสตร์ ช่องคณะแลบสวัสดีครับ ตอนพระราชประวัติโดยละเอียดในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่ 1 พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่ 1 มีพระนามเดิมว่าด้วง หรือทองด้วง เสด็จพระราชสมภพที่กรุงศรีอยุธยา เมื่อวันพุธเดือน 4 แรม 5 ค่ำปีมะโรง จุลศักราช 1098 ตรงกับวันที่ 20 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2279 ในรัชสมัยของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ พระองค์ทรงเป็นบุตรของพระอักษรสุนทร หรือทองดี ข้าราชการกรมอาลักษณ์ สืบเชื้อสายมาจากเจ้าพระยาโกษาธิบดีปาน เสนาบดีกรมพระคลัง ในรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช กับท่านหยกธิดาเศรษฐีจีน มีพระเชษฐภคินีสองพระองค์คือ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระเทพสุดาวดี และสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระศรีสุดารักษ์ มีพระขนิษฐาหนึ่งพระองค์คือ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงนรินทรเทวี พระเชษฐาหนึ่งพระองค์คือ พระเจ้ารามนรงค์ และมีพระราชอนุชาสองพระองค์คือ สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถและสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมหลวงจักรเจษฎา และต่อมาเมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่ 1 ทรงเจริญพระชันษา จึงทรงเข้ารับราชการเป็นมหาดเล็กในสมเด็จเจ้าฟ้าอุทุมพรกรมขุนพรพินิจจนเมื่อมีพระชนมายุครบ 21 พรรษา ได้เสด็จออกทรงผนวชณวัดมหาทลาย เป็นเวลากว่า1 พรรษา หลังจากทรงลาผนวดแล้วจึงกลับเข้ารับราชการเป็นมหาดเล็กหลวงอีกคราวหนึ่ง ครั้นมีพระชนมายุได้ 25 พรรษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสุริยาตอมรินทร์พระมหากษัตริย์ลำดับสุดท้ายแห่งกรุงศรีอยุธยา จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม แต่งตั้งพระองค์ขึ้นเป็นหลวงยกกระบาดเมืองราชบุรี ออกไปรับราชการที่หัวเมืองราชบุรี ซึ่งภายหลังจากที่กรุงศรีอยุธยาได้เสียแก่พม่าแล้ว สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้ทรงสถาปนากรุงธนบุรีขึ้น พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชได้เสด็จเข้ามารับราชการที่กรุงธนบุรีในช่วงปีพุทธศักราช 2311 พระองค์ทรงได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นพระราชวรินทร์ในกรมพระตำรวจหลวง โดยเสด็จพระราชดำเนิน สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เพื่อยกทัพไปปราบเจ้าพิมายเป็นครั้งแรก โดยพระองค์มีหน้าที่ตีด่านขุนทดและด่านกระโทก และเมื่อเสร็จสิ้นสงครามคราวนี้แล้ว จึงทรงได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์ขึ้นเป็นพระยาอภัยรณฤทธิ์ที่จางวางกรมพระตำรวจ และพระองค์ทรงได้รับความไว้วางพระราชฤทัยให้เป็นแม่ทัพไปปราบหัวเมืองต่างๆ เช่นเขมรและลาวได้สำเร็จอีกหลายครั้ง สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานบำเหน็จความชอบให้สถาปนาบรรดาศักดิ์พระองค์ให้สูงขึ้นโดยลำดับ กล่าวคือในปีพุทธศักราช 2313 ทรงได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นพระยายมราช ทรงทำหน้าที่สมุหานายกด้วย ในหนึ่งปีต่อมาทรงได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นเจ้าพระยาจักรีที่สมุหานายก และต่อมาในปีพุทธศักราช 2319 ทรงได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก พิลึกมหึมาทุกนคราระอาเดช นครราชสุริยวงศ์ องค์อัครบาทมุลกากร บวรรัตนปรินายก รับพระราชทานเครื่องยศอย่างเจ้าต่างกรมด้วย แต่แล้วต่อมาในปีพุทธศักราช 2324 ได้เกิดเหตุจลาจลขึ้นที่กรุงธนบุรี เนื่องจากสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชพระองค์มีพระราชอัธยาศัยที่ผิดไปจากเดิม ก่อให้เกิดความเดือดร้อนแก่ราษฎรและพระภิกษุทั้งหลาย พระยาสันจึงก่อกบฏขึ้น แล้วควบคุมเอาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชไปกักขังเอาไว้ ก่อให้เกิดการสู้รบกันระหว่างฝ่ายบ้านเมืองและฝ่ายกบฏ โดยเหตุการณ์ดังกล่าวนี้จึงทำให้สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ซึ่งกำลังยกทัพไปปราบจลาจลที่เมืองเขมร ต้องยกทัพกลับกรุงธนบุรีทันที และเมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงถูกสำเร็จโทษแล้ว มุขอมาตย์ราชมนตรีรวมถึงราษฎรทั้งหลาย ก็พร้อมใจกันกราบบังคมทูลเชิญ สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ให้เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์สืบไป ตรงกับวันที่ 6 เมษายน ปีพุทธศักราช 2325 ในขณะที่พระองค์มีพระชนมายุได้ 46 พรรษา และในเวลาต่อมาทรงได้ประกอบการพระราชพิธีปราบดาภิเษกขึ้น เมื่อวันที่ 10 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2325 และพระองค์ทรงสถาปนาพระราชวงศ์จักรีขึ้นตามแบบแผนโบราณราชประเพณี และเมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1 ได้เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติแล้วได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ย้ายพระนครมาฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาเยื้องกับกรุงธนบุรีพระนครแห่งเดิมด้วยมีพระราชดำริว่าฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยามีลักษณะภูมิประเทศเป็นชัยภูมิที่ดีกว่าฝั่งตะวันตกทั้งการป้องกันข้าศึกและการขยายพระนครในอนาคตซึ่งจะสามารถทำได้โดยสะดวกและในการนี้ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระยาธรรมาธิกรหรือบุญรอดบุญยรัตพันธ์กับพระยาวิจิตรนาวีเป็นแม่กองคุมช่างและไพร่ไปที่วัดกะที่สร้างพระนครใหม่ทางฝั่งตะวันออกทรงประกอบพิธียกเสาหลักเมืองเมื่อวันอาทิตย์เดือน 6 ขึ้น 10 ค่ำปีขานจุลศักราช 1144 ในเวลา 6:54 น.ซึ่งตรงกับวันที่ 21 เมษายน ปีพุทธศักราช 2325 และยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ก่อสร้างพระบรมมหาราชวังขึ้นในบริเวณที่ซึ่งพระยาราชาเศรษฐีและชาวจีนได้ตั้งบ้านเรือนอาศัยอยู่แต่ก่อนตั้งแต่ครั้งกรุงธนบุรีโปรดให้พระยาราชาเศรษฐีและชาวจีนเหล่านั้นย้ายไปตั้งบ้านเรือนอยู่ที่สวนตั้งแต่วัดคลองสามปื้มไปจนถึงวัดคลองสามเพ็งและในชั้นแรกได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ก่อสร้างพระราชนิเวศมณเฑียรสถานหลอมด้วยปราการระเนียดไม้ไว้ก่อนพอแก่การตั้งพระราชพิธีปราบดาภิเษกขึ้นโดยสังเขปและเป็นที่ประทับชั่วคราวและเมื่อทรงประกอบการพระราชพิธีปราบดาภิเษกโดยสังเขปเสร็จแล้วนั้นจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำเนินการก่อสร้างพระบรมมหาราชวังพระราชวังบวรสถานมงคลและพระนครสืบต่อไปซึ่งการก่อสร้างในคราวนั้นได้มีการเกณฑ์ไพร่หลวงและไพร่เลขหัวเมืองให้ทำอิฐขึ้นใหม่บ้างและให้รื้อเอาอิฐที่กำแพงกรุงศรีอยุธยาลงมาบ้างเพื่อสร้างกำแพงพระนครและพระบรมมหาราชวังและมีการเกณฑ์ไพร่พลเลขหัวเมืองเมืองเขมรและเวียงจันทร์และข้าราชการหัวเมืองเข้ามาช่วยกันขุดรากก่อกำแพงพระนครสร้างป้อมปราการต่างๆรอบพระนครพร้อมทั้งก่อกำแพงและสร้างป้อมประตูพระบรมมหาราชวังและพระราชวังบวรสถานมงคลสร้างปราสาทราชมณเฑียรและมีการสร้างวัดพระศรีรัตนศาสดารามขึ้นในเขตพระบรมมหาราชวังเพื่อใช้เป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือพระแก้วมรกต ปีพุทธศักราช 2328 การสร้างพระนครแห่งใหม่นี้จึงแล้วเสร็จ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่ 1 ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ตั้งการพระราชพิธีสมโภชเฉลิมฉลองอย่างมโหฬารพร้อมกับการสมโภชวัดพระศรีรัตนศาสดารามเป็นเวลา 3 วัน แล้วจึงพระราชทานนามพระนครใหม่ ให้ต้องด้วยนามพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร อันเป็นมงคลยิ่งต่อบ้านเมืองว่า กรุงเทพมหานคร บวรรัตนโกสินทร์ มหินทรายุธยามหาดิลก ภพนพรัตนราชธานีบุรีรมย์ อุดมราชนิเวศมหาสถาน อมรพิมานอวตารสถิต สักทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์ เรียกโดยย่อว่ากรุงรัตนโกสินทร์ และที่สำคัญ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่ 1 ได้ทรงยึดถือปฏิบัติพระราชกรณียกิจในการทำนุบำรุง เพื่อรักษาราชอาณาจักรให้เจริญรุ่งเรือง และดำรงอยู่อย่างมั่นคงอยู่เสมอมา จะเห็นได้ในด้านของการทำสงคราม ว่าต้องมีการทำศึกสงครามป้องกันราชอาณาจักร และมีการขยายพระราชอาณาเขตอยู่หลายครั้ง ในด้านกฎหมาย ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ผู้มีความรู้ในราชประเพณีและการบริหารราชการแผ่นดิน ร่วมกันชำระและปรับปรุงการวางระเบียบแบบแผน ในการปฏิบัติราชการเอาไว้เป็นหลักฐาน รวมทั้งการชำระพระราชกำหนดกฎหมาย ที่ได้ยึดถือปฏิบัติมาตั้งแต่ครั้งโบราณให้ถูกต้อง และมีการรวบรวมกฎหมายที่ทรงตราขึ้นเข้าใหม่ไว้ด้วยกัน แล้วจัดเป็นหมวดหมู่ เรียกว่ากฎหมายตราสามดวง หรือประมวลกฎหมายรัชกาลที่ 1 ในด้านศาสนา พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มีการสังคายนาพระไตรปิฎก ตรากฎหมายพระสงฆ์จัดระเบียบพระสงฆ์ขึ้นใหม่ สร้างพระอารามขึ้นใหม่ และมีการบูรณะปฏิสังขรณ์พระอารามต่างๆที่มีอยู่แต่เดิม ทั้งในพระอาณาเขตพระนคร และหัวเมืองอีกเป็นจำนวนมาก ในด้านวัฒนธรรม พระองค์ทรงฟื้นฟูศิลปกรรม สถาปัตยกรรม และทรงฟื้นฟูขนบธรรมเนียมประเพณีต่างๆ รวมถึงพระราชประเพณีที่มีมาตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยา เช่น พระราชพิธีบรมราชาภิเษก พระราชพิธีโสกัน พระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ ประเพณีการเล่นสักวา ประเพณีเทศมหาชาติ ประเพณีเสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานผ้าพระกฐินเป็นต้น ซึ่งนอกจากนี้แล้ว พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช รัชกาลที่ 1 ยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นักปราชญ์ราชกวีช่วยกันแปล ชำระ เรียบเรียง พระราชพงศาวดารและวรรณคดีต่างๆ ตลอดรัชกาลของพระองค์ เช่น พระราชพงศาวดารฉบับพันจันทานุมาตร เจิม พงศาวดารเหนือ วรรณกรรมเรื่องสามก๊ก ไส้ฮั่น ราชาธิราช ไตรภูมิโรควินิจฉัย รัตนพิมพ์วงศ์ สังคีติยวงศ์ เป็นต้น อีกทั้งยังทรงพระราชนิพนธ์วรรณกรรมไว้อีกหลายเรื่อง เช่น กลอนบทละครเรื่องรามเกียรติ์ กลอนบทละครเรื่องอิเหนา กลอนบทละครเรื่องอุณรุตกลอนเพลงยาวนิราศเรื่องรบพม่าที่ท่าดินแดงเป็นต้น และสุดท้ายนี้นี่ก็คือพระราชประวัติโดยละเอียดของปฐมกษัตริย์พระราชวงศ์จักรีแห่งกรุงรัตนโกสินทร์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1 พระองค์ได้ประกอบพระราชกรณียกิจต่างๆมากมายซึ่งอาจกล่าวได้ว่านี่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเพราะสิ่งเหล่านี้กลายเป็นรากฐานและเป็นแบบอย่างของการพัฒนาความเป็นชาติไทยสืบเนื่องต่อมาจนถึงปัจจุบันนี้นั่นเอง
ค่ะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช หรือรัชกาลที่ 1 ของเรานั่นเองนะคะ ท้ายนี้นะคะครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำทั้งหมด 4 ข้อนะคะ ให้นักเรียนนะคะตอบคำถามทั้งหมด 4 ข้อนี้ลงในสมุดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ถ่ายรูปส่งครูในอัลบั้มค่ะ ครูจะสร้างเอาไว้ให้ ให้นักเรียนลอกคำถามแล้วก็ตอบคำตอบลงในสมุดด้วยนะคะ เขียนชื่อสกุลให้เรียบร้อย แล้วถ่ายรูปส่งครูในอัลบั้มค่ะ สำหรับวันนี้ครูขอจบการเรียนรู้เกี่ยวกับพระราชประวัติของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ